ครั้งหนึ่ง ท่านเว่ยหลาง ได้ไปพักค้างแรมที่บ้านพักหลังหนึ่ง ขณะที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่ในช่วงบ่าย ได้ยินเสียงคนกำลังสวดมนต์ เลยลุกขึ้นไปถามผู้นั้นว่า เจ้าเข้าใจความหมายของบทที่สวดหรือเปล่า บางตอนเข้าใจยากจริงๆ ท่านเว่ยหลางเลยอธิบายให้ฟังบางตอนของบทสวดบอกว่า เมื่อเราอยู่ในโลกมายาจอมปลอมนี้จนผมงอกขาวหมดไปทั้งหัวแล้ว พวกเราต้องการอะไร และเมื่อไฟแห่งชีวิตกำลังจะมอดลง ใจเต้นอ่อนแรง และลมหายใจกำลังจะขาดร้อนๆ อะไรคือสิ่งสุดท้ายที่เราหวัง และเมื่อกายของเรากำลังเน่าเปื่อยอยู่ในสุสาน ธาตุกลับคืนสู่ธาตุ ธาตุดิน สู่ดิน ชีวิตกลายเป็นสิ่งไร้ความรู้สึกในความว่างเปล่าแล้ว เราอยู่ที่ไหน คนที่สวดมนต์นั้นได้ชี้คำหลายคำในคัมภีร์ที่ไม่เข้าใจความหมายแล้วถาม ท่านเว่ยหลางยิ้มยิ้ม แล้วตอบว่า ข้าพเจ้าไม่รู้หนังสือท่านถามมาเลยดีกว่า คนคนนั้นรู้สึกแปลกใจและพูดขึ้นว่า ท่านจะเข้าใจความหมาย เข้าใจหลักธรรมได้อย่างไร ท่านเว่ยหลางตอบว่า หลักธรรมของพุทธะกับตัวหนังสือไม่เกี่ยวกัน ตัวหนังสือเป็นเพียงเครื่องมือที่จะเรียนรู้ สิ่งที่จะเข้าใจหลักธรรมคือจิต คือรู้ตัวไม่ใช่ตัวหนังสือ ท่านเว่ยหลางรับตำแหน่งพระสังฆนายกโดยที่ยังไม่ได้บวช หลังรับตำแหน่งต้องหนีภัยจากพระที่เป็นศิษย์พี่ ไปอยู่ในป่ากับพรานป่าสิบห้าปี ถึงจะกลับมาในเมือง